รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขึ้นโลโก้เรททอทหาร
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ และล่ามภาษามือ ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ หรือกล่องรับสัญญาณดิจิทัลทีวี
ขึ้นโลโก้ GMM 25 ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส ตัวหนังสือเสนอ ไม้กายสิทธิ์แม่มดสวมชุดสีแดง แม่มดลอย เด็กชายต้นน้ำรูปร่างอ้วนวิ่งตาม อวัยวะภายใน หัวใจเต้น รวมตัวการ์ตูน ตัวอักษร Let's be a doctor มาเป็นหมอกันเถอะ
ตอน จมูก
ต้นน้ำมาที่บ้านแม่มดจิ๋วเคาะประตู
ก๊อกก๊อกก๊อกพี่จิ๋ว ทำอะไรอยู่อะครับ
ต้นน้ำเข้ามาเร็ว
ต้นน้ำเดินตามเข้าไปดูพี่จิ๋วทำอาหาร
พี่กำลังต้มซุปผักนี่ไงนี่ไง หอมน่ากินไหม
ต้นน้ำดมกลิ่นซุป
ยา
ต้นน้ำสูดน้ำมูกเข้าไป
อีเกือบไปแล้ว
ต้นน้ำสูดลมหายใจ
ไม่ได้กลิ่น ต้นน้ำไม่ได้กลิ่นอะไรเลยครับ ขอดมใกล้ๆอีกทีนะครับ
น้ำมูกไหลย้อยออกมา
ไปสั่งน้ำมูกออกก่อน
เอาลิ้นเลียน้ำมูก
อี รับไม่ได้ สั่งขี้มูกออกมาเดี๋ยวนี้นะ1 2 3
พี่จิ๋วเสกทิชชู่มาปิดจมูก ต้นน้ำสั่งน้ำมูก พี่จิ๋วเสกทิชชู่ลงถังขยะ
ต้นน้ำมาแล้วเหรอ
ต้นน้ำดีใจที่ได้เจอกองแก๊ง
อย่าเพิ่งพูดอะไร เดี๋ยวเชื้อโรคแพร่กระจายทางน้ำลายนะ
ต้นน้ำไม่สบายเหรอ
มีน้ำมูกน่ะ แล้วเนี่ยต้นน้ำบอกพ่อหรือยัง
ยังครับ
งั้นเราไปหาลุงหมอกัน
ขี้มูกต้นน้ำมีสีอะไรเอ่ย
ต้นน้ำสั่งน้ำมูก น้ำมูกใส่บนทิชชู่
นี่ครับ
น้ำมูกยังไม่เปลี่ยนสี แสดงว่ายังไม่เป็นอะไร
น้ำมูกมีเปลี่ยนสีด้วยเหรอครับ
ได้สิ น้ำมูกคือของเหลวที่จมูกสร้างขึ้นมา เวลามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในโพรงจมูก ต้นน้ำอาจจะเป็นภูมิแพ้ หรือเป็นหวัดก็ได้ น้ำมูกปกติก็จะใสๆ
ฮะใสๆยังไงครับ
มาพี่จิ๋วช่วย
พี่จิ๋วเสกคาถาเปลี่ยนสีน้ำมูก
แต่ถ้ามีเชื้อโรคแล้วก็ น้ำมูกก็จะขุ่นข้นเป็นสีเหลืองอย่างนี้ และถ้ามีเชื้อโรคมากขึ้น ก็เป็นสีเขียวอย่างนี้ และถ้ามีเลือดออกในจมูก น้ำมูกก็จะเป็นสีแดง สีส้ม หรือน้ำตาลปนออกมาอย่างนี้
น้ำมูกสีน้ำตาล
ถ้าต้นน้ำมีน้ำมูกเหนียวข้น มีสีเหลือง เขียว หรือน้ำตาล ต้องรีบบอกผู้ใหญ่ทันทีเลยนะ จะได้ไปหาหมอ เพื่อช่วยกันกำจัดเจ้าเชื้อโรค และในรูจมูกทั้งสองข้าง จะมีขนเล็กๆอยู่เต็มเลย เอาไว้ดักจับฝุ่นที่เราหายใจเข้าไป
ต้นน้ำอยากเห็นขนจมูก
ได้เลย เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปสำรวจจมูกกัน ว่าแต่จะเข้าไปในจมูกใครดีนะ
จมูกมินิดีไหมอะตอนต้นน้ำออกมา มินิกำลังจะหลับ ป่านนี้คงหลับไปแล้วแหละ
ทุกคนใส่แมสแอบมองมินินอนหลับใต้ต้นไม้
เอาล่ะ พี่จิ๋วจะเสกย่อส่วนร่างกายให้เข้าไปสำรวจจมูกกันแล้วนะ โอมปริง
เข้าไปในจมูกมินิ ทุกคนยืนอยู่ในโพรงจมูก
โอ้เต็มเลยอะขนจมูกเยอะมากเลย
ใช่แล้ว ถ้าไม่มีขนจมูกนะ ฝุ่นเล็กๆที่เราหายใจเข้าไป ก็จะเข้าสู่ร่างกาย เข้าสู่ปอดทำให้เราป่วยได้ ขนจมูกนี่สำคัญมากๆเลยนะ
แล้วขนจมูกกันฝุ่นได้ทั้งหมดไหมครับ
ไม่ทั้งหมดหรอก เราก็ต้องช่วยป้องกันตัวเองด้วย เช่น ถ้าไปในที่มีควันเยอะๆ มีฝุ่นเยอะๆ ให้ใส่หน้ากากปิดปากปิดจมูกไว้ แต่ถ้าขนจมูกดักฝุ่นไว้ไม่หมด โพรงจมูกที่อยู่ด้านในก็จะช่วยดักจับไว้อีกแรงปะ เราไปในโพรงจมูกกัน และนี่ก็คือน้ำมูกที่ผลิตในโพรงจมูก น้ำมูกปกติจะใสๆ แต่ถ้ามีเชื้อโรคก็จะเปลี่ยนเป็นสีต่างๆ อย่างที่พ่อเคยบอกนั่นแหละ
แล้วถ้าในโพรงจมูกดักไว้ไม่หมด จมูกจะจัดการกับสิ่งที่เข้ามายังไงได้อีกครับ
ถ้าจมูกเจอสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาทำให้คันยุบยิบยุบยิบ ก็จะจัดการฮัดเชยออกมา
กองแกงเขี่ยโพรงจมูก มินิจามทำเอาทั้งสี่คนปลิวออกมาข้างนอก
อี น้ำมูกเต็มเลยอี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 
รีบไปอาบน้ำสระผมเร็ว ล้างเอาเชื้อโรคออกให้หมด หลังจากวันนี้ถ้าใครไม่สบายเป็นหวัด รีบมารับยาด้วยเลยนะครับ ในน้ำมูกมีเชื้อโรคอยู่มากมาย ซึ่งอาจเป็นไวรัสหรือแบคทีเรีย การสั่งขี้มูกควรสั่งอย่างระมัดระวัง ไม่ให้เปรอะเปื้อนและฟุ้งกระจาย เพราะจะทำให้แพร่เชื้อโรคไปยังคนอื่นได้นะครับ
ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส เครดิตรายการ ควบคุมการผลิตโดยบริษัท เดอะ เน็กซ์ เพจ จำกัด ขึ้นโลโก้ GMM 25